อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะคุณครู
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูมานะคะแป๊บนึงค่ะ
นั่นอะไรข้างล่างเป็นเหมือง
โอเคค่ะเมื่อกี้คุณครูไปปิดประตูค่ะ แล้วเลยได้ยินเสียงคุณครูชัดไหมคะ
ได้ยินเสียงคุณครูชัด
โอเควันนี้
ได้ยินอย่างชัด
แล้ววันนี้เห็นเขาบอกว่ามีเพื่อนมาเรียนด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ชิโน่ค่ะ ชื่อว่านางไลลูค่ะชื่อว่านางช้างอ้วน
ว่า โอเคค่ะเด
ลูกค่ะ
ี๋ยววันนี้เราก็มาเข้าเรื่องของเราแล้วกันนะคะนั่นก็คือ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ
เดี๋ยวดูค่ะที่สองก่อนค่ะครูนะนี่
ไม่ค่ะครูอันนี้ครูไม่ต้องทำอะไรค่ะไม่ต้องทำไม่อันนี้คุณครูไม่เขียนค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
นั่นไงค่ะนาง อ้วนไลลามาแล้วค่ะแป๊บนึงค่ะขอปิดกล้องก่อนนะคะ
ค่ะ
ไลลานางช้างอ้วนไลลายังไม่ได้มา
ปิดไมค์ก็ได้ค่ะไม่ต้องปิดกล้องก็ ค่ะก็ได้ค่ะ <laughs> ปิดไมค์ด้วยก็ได้นะคะนักเรียนค่ะ <laughs> ใกล้จะเข้าเรียนแล้วแบบทดสอบรางเรียนไม่ใช่เดี๋ยว ต้องรอนักเรียนก่อน เสร็จหรือยังคะ <laughs>
ของมีหน้าเหรอ แต่นี่ไม่ แต่นี่ก็เดี๋ยวไม่
เดี๋ยว
นะ
เปิดกล้องด้วยนะคะเดี๋ยวเปิดกล้องตั้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าบท เดี๋ยวหนูนั่งก่อนแล้วกันนะคะหนูนั่งก่อนเลย งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเข้าบทเรียนของเราแล้ววันนี้เรามาเข้าบทเรียนของเรานะคะโอเคไหมคะ พร้อมหรือยังคะนักเรียน
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ กดห้องเรียนนะคะ กดในห้องเรียนนะคะ1นะคะ เปิดกล้องทุกครั้ง
เร็วค่ะเร็วค่ะ
1นะคะ เปิดกล้องทุกครั้งนะคะ คุณได้ยินแล้วค่ะ2ปิดไมค์นะคะ แต่ว่าเมื่อต้องการตอบคำถามนะคะ ให้นักเรียนเปิดไมค์นะคะ แล้วก็ไม่ส่งเสียงขณะครูสอนนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วบินุดา
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้
เล่น เตรียมอุปกรณ์แล้วหรือมั่งอ่ะ
ไม่ต้อง อ๋อวันนี้อุปกรณ์ไม่ต้องเตรียมค่ะ ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม ถ่ายภาพกันเถอะ ดีไหมคะ
เล่นเกมกัน
วันนี้คุณครูแบบว่าวันนี้คุณครูอนุญาตให้นักเรียนไม่เรียนหนึ่งคาบนะคะเราจะมาเล่นเกมกันนะอ๋อลืม มันเปิดไม่ได้ มันเปิดพลอยไม่ได้คุณลืม อุ้ยทำยังไงดีเสียดายมากอุ้ยคุณครูจะให้เล่นเกมแต่มันเปิดไม่ได้นะเสียดายมากเลย
ทำไมอ่ะ
มันเปิดไม่ได้
ที่หนึ่งมันเป็นดอกไม้หรือเปล่า
เดี๋ยว ใช่ค่ะมันเล่นเกมไม่ได้อะ
เดี๋ยวคุณครูก็ แป๊บนึงนะในร้านรออยู่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวคุณครูหาทางก่อน ไม่มี
น้ำช่วยได้หน่อย
ไม่ลาวไม่ได้
ไม่ได้
นี่เขียนไว้เลย
นี่เกมนี่
ชีที่โพยมุย
เปิดไอ้นี่ มันเปิดไม่ได้เราทำออก
นี่สบายมาก
เกมมันก็เปิดไม่ได้นะเกม
กินไหม แป๊บนึงเดี๋ยวพี่หาอันนี้ก่อน อะไร นี่ พี่หาอันสวยๆก่อน
งั้นเดี๋ยววันนี้เราก็มาทำกิจกรรมกันแล้วกันนะคะ
ตื้อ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 
ให้นักเรียนวาดภาพดอกไม้นะคะ ครูจะทำตัวอย่างให้แต่มันไม่มี ครูยังไม่ได้วาด ครูเพิ่งทำพอยเมื่อกี้ ครูก็เลยยังไม่ได้วาดนะคะ
นี่หมีน่ารักไหม
วันนี้คุณครูให้นักเรียนวาดดอกรูปดอกไม้คนละ1รูปนะคะ
ค่ะ คุณครู
วันนี้คุณครูไม่มีตัวอย่างให้อ่ะ
งั้นยอมหากระดาษให้นะมินดี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูค่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูค่อยทำให้นักเรียนทำกิจกรรมนะ
พี่ นั่นไม่ได้ยินเลย
ได้เรียงคะ
ไม่ทำไมเปิดไม่อ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้คุณครูลืมเปิดไมค์นะคะ ขอประทานโทษด้วยค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าสู่กันต่อค่ะโอเคให้นักเรียนนะคะให้นักเรียน วาดรูปดอกไม้
หนูมานี้นะ
อ่ะ
มันรูปไม่สวยด้วย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวนักเรียนหาแบบในโทรศัพท์ก็ได้นะคะ
นี่ค่ะ อะไรว่าเลยได้แล้ว
เดี๋ยวให้น้องใหม่ เดี๋ยวให้น้องใหม่แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ชื่ออะไร ชื่อว่า ลิซซี่ค่ะน้องชื่อว่าลิซซี่ค่ะคุณครู
อ๋อโอเคค่ะไหนขอดูหน้าหน่อยนะคะ เอาเอฟเฟกต์ออกหน่อยค่ะ
รอแป๊บนึงค่ะหนูเอาเอฟเฟกต์ออกก่อนนะคะคุณครูค่ะ
ค่ะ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 
เอาอยู่ใน
ไหนอ๋อ ค่ะ น้องลิซซี่ ไม่เต้นค่ะไม่เต้นไม่เต้นไม่เต้นค่ะ อยู่ในห้องเรียนนะคะไม่เต้นค่ะ
น้องลิซซี่ไป ที่นี่ไปน้องลิซซี่ไป มาเร็วมานั่งตรงนี้น้องลิซซี่ไม่นั่งแล้วเหรอ ยังอยู่นะลิซซี่อย่าลืม
เดี๋ยววันนี้ครูสอนสองรอบนะคะ
อันนี้วาดรูปนะ ค่ะ แม่ไม่สั่งไม่วันนี้ที่ตัวล่ะ
เดี๋ยวคุณครูรอคุณครูแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะ มา ทำอะไรดี
แล้วครูก็ยังเขียนอยู่นะไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวข้ามหน้านักเรียนอยากให้คุณครูสอนทำอะไรเอ่ย
อันนี้เลย
นักเรียนอยากให้คุณครูสอนอะไรคะ
สอนอะไรก็ได้ค่ะ
หนูให้หนูอยากให้คุณครูสอน
หนูอยากให้คุณครูสอนระบายสีค่ะ
<laughs> ระบายสีมันง่าย
นี่ก่อนจะทำก่อน
เดี๋ยวข้ามเอานักเรียนจะให้คุณครูสอนอะไรเอ่ย
อยากให้สอนภาษาไทย ที่สุดเลย
โอเคค่ะแล้วก็สอนเรื่องอะไรคะ
นี่เราอยากให้พี่เรียนสอนเรื่องอะไร ไม่รู้จัก เรื่องยังชอยเรื่อง
อ๋อ
ความสะอาดมาก
ให้คุณครูเล่านิทานให้ฟังเหรอคะพรุ่งนี้ เอางั้นเดี๋ยวคุณครูเล่าให้ฟังอันนี้แล้วกัน อ้าว แป๊บนึง
ของสัตว์ จะพูดนะ
ให้เล่านิทานเรื่องอะไรเอ่ย
หนูน้อยหนักแดง
โอเคค่ะน้อยหมวกแดง
ใส่เป้าครูไหมล่ะ ใส่เป้าครู นี่เรียนอยู่นะ
หนูน้อยหมวกแดง
ไปบริษัทนะ แต่แล้วมึงบอกว่าฉันคือบริษัทนี่ ฉันรู้จักด้วยเหรอ
<laughs>
ฉันเป็นคนน้องๆ
อะไรกันคะ
คุณครูเมื่อไหร่จะเป็นคุณครูหน้าเปิดคนนั้นจะทำเร็วหรือยัง
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้คุณครูไม่ทำแล้วกันค่ะเดี๋ยวคุณครูหาเรื่องหนูน้อยหมวกแดงก่อน
เร็วๆเลยให้ไกล
ค่ะ
โอ้ นี่เรียนอยู่นะ
อะไรคะ
นี่เสร็จสักทีคะ
เดี๋ยวครูหาก่อน
คุณครูเนี่ย
นิทานหนูน้อยหมวกแดง
นอนจังเลยนี่กดก่อน
โอเครอแป๊บนึงค่ะคุณครูกำลังหาที่มันเล่าอยู่
รีบๆนั่งสิเธอ
เดี๋ยวคุณครูเปิดวิดีโอให้ฟังแล้วกันดีไหมคะ
กาลครั้
เข้ามาอีกนี่ให้เห็นกล้องนั่นน่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณครูเปิดให้ฟังแล้วกันนะคะ แต่ไม่มีภาพนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะเร็วๆคุณครู คุณครูคะ คุณครูไม่เอาเสียอีกคุณครูนี่
ครูมาแล้วค่ะ
เนี่ยตัวคุณครูอะไรอ่ะ
โอเครอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวคุณครูเปิดให้ฟังก่อนเดี๋ยวเปิดยังไง
คุณครู
เดี๋ยวบอกด้วยนะคะว่าได้ยินหรือเปล่า โอเคไหมคะ
ได้ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุณครูเปิดให้ฟังก่อน
ได้ยิน
เดี๋ยวแป๊บนึง
งหนึ่งนานมาแล้ว
ได้ยินไหมคะ
มีเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอสวมหมวกสีแดงตลอดเวลา
ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงเมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่าคะ
ได้ยินค่ะแต่ดีไม่ค่อยชัดนะคะ
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวคุณครูต้องเอานี้ออกก่อนนักเรียนห้ามพูดนะคะนักเรียนปิดไมค์เลยนะคะปิดไมค์หรือยัง
ค่ะเดี๋ยวปิดไมค์ค่ะปิดไมค์
ปิดแล้วใช่ไหม
นี่นะคะคุณครู
ปิดไมค์แล้วนะ ยักคอก่อนปิดไมค์หรือยัง นี่มันนี่ก่อนเลย โอเคเดี๋ยวคุณครูเปิดนะคะ
ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง ลูกรัก ค่ะแม่
ปิดไมค์ก่อนปิดอีกนิดนึง
รู้ใช่ไหมว่าคุณยายกำลังป่วย หนูช่วยเอาคุกกี้ที่แม่อบและสมุนไพรที่แม่เก็บมาจากป่าไปให้คุณยายหน่อยได้ไหมลูก ได้เลยค่ะแม่ หนูน้อยสวมหมวกสีแดงของเธออย่างเช่นเคย และออกเดินทางไปบ้านคุณยาย อย่า
ได้ยินไหมคะ เปิดไมค์ก่อนได้ยินหรือเปล่า เมื่อกี้
ได้ยินค่ะแต่มันได้ยินไม่ค่อยชัดแต่ก็ได้ยินอยู่ค่ะ
ทำยังไงดีอ่ะเดี๋ยวคุณครูก็หาวิธีให้พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ครูพูดแบบมาแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
เดินออกนอกถนนในป่ากระต่ายละลูกรัก แม่ของเธอกล่าวขณะที่เธอออกจากบ้าน หนูน้อยหมวกแดงออกเดินทางในป่า แล้วก็ร้องเพลงอย่างมีความสุขไปด้วย ฉันสงสัยจังว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าป่ากระต่าย ไม่เคยจะเห็นกระต่ายสักตัวเลย หนูน้อยหมวกแดงเดินทางมาถึงถนนที่เต็มไปด้วยดอกไม้
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูหาให้ละกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูหาก่อน เดี๋ยวคุณครูลองหาแป๊บแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูหรือเปล่าคะ ตอบคุณครูหน่อยค่ะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
ได้ยิน
รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูให้นักเรียนฟังการ์ตูนแล้วกันค่ะสงสารนักเรียนอีก ครูแชร์เรื่องอ่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมา
แชร์แล้วค่ะอินเทอร์เน็ตไม่ดีเลยค่ะ
ครูแชร์ได้ยังคะ เมื่อกี้
แชร์แล้วค่ะแต่ไม่ได้เห็น แต่ไม่ได้เห็นนะคะได้แล้วได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณครู
กำลัง สัญญาณไม่ดีเลยค่ะคุณครูของคุณครูอะ
แล้ว มีเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอสวมหมวกสีแดงตลอดเวลา ที่เป็นเหตุ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ผลว่าทำไมทุกคนถึงเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง ลูกรัก ค่ะแม่
คุณครูรู้สึก
รู้ใช่ไหมว่าคุณยายกำลังป่วย หนูช่วยเอาคุกกี้ที่แม่อบและสมุนไพรที่แม่เก็บมาจากป่าไปให้คุณยายหน่อยได้ไหมลูก
ได้เลยค่ะแม่
หนูน้อยสวมหมวกสีแดงของเธออย่างเช่นเคย และออกเดินทางไปบ้านคุณยาย อย่าเดินออกนอกถนนในป่ากระต่ายละลูกรัก แม่ของเธอกล่าวขณะที่เธอออกจากบ้าน หนูน้อยหมวกแดงออกเดินทางในป่า แล้วก็ร้องเพลงอย่างมีความสุขไปด้วย ฉันสงสัยจังว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าป่ากระต่าย ไม่เคยจะเห็นกระต่ายสักตัวเลย หนูน้อยหมวกแดงเดินทางมาถึงถนนที่เต็มไปด้วยดอกไม้ มีดอกไม้หลากหลายสีและพืชพันธุ์ ฉันน่าจะเก็บดอกไม้ไปให้คุณยายบ้าง ยายคงจะดีใจน่าดูเลย ในขณะที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังเก็บดอกไม้อยู่นั้น เธอไม่รู้ตัวเลยว่าเธอกำลังออกไปนอกเส้นทาง ในตอนนั้นเอง เธอได้ยินเสียงมาจากพุ่มไม้ และทันใดนั้น เจ้าหมาป่าวายร้ายตัวใหญ่ก็พุ่งเข้ามาหาเธอ หนูน้อยหมวกแดงตกใจกลัวมากเมื่อเห็นหมาป่าอยู่ต่อหน้า เธอทำตะกร้าที่ถือมาหลุดมือ เจ้าหมาป่ากระโดดเข้าไปใกล้เธอ เก็บคุกกี้ที่หล่น และคืนให้หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดงก็ประหลาดใจกับการกระทำของหมาป่ามาก
มันโกหก
ขอบคุณค่ะ
ปิดไมค์ค่ะปิดไมค์ ปิดไมค์ยังเอ่ย
กำลังจะไปไหนเหรอหนูน้อย
บ้านคุณยายค่ะ บ้านหลังสีเหลืองที่อยู่สุดป่านู่น คุณยายไม่ค่อยสบายก็เลยจะเอาคุกกี้และสมุนไพรสุขภาพไปฝากนะคะ
จริงเหรอ
อ้อเรียกหนูว่าหนูน้อยหมวกแดงก็ได้นะ เหมือนที่ทุกคนเรียก
งั้นฉันจะออกเดินทางไปก่อน จะได้ไปบอกยายของหนูว่าหนูกำลังมา หนูจะได้เก็บดอกไม้ต่อไปก่อนยังไงล่ะ
ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงปืนไรเฟิลจากนายพรานล่าสัตว์ที่อยู่ไม่ไกล เขาจึงวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว หนูน้อยหมวกแดงมองไปรอบๆ และเริ่มร้องไห้เมื่อรู้ตัวว่าหลงทางซะแล้ว เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้นายพรานก็เข้ามาหาเธอ
หนูมาทำอะไรอยู่คนเดียวตรงนี้ แถวนี้อันตรายมากนะรู้ไหม ฉันกำลังหาเจ้าหมาป่าไวร้ายตัวใหญ่ที่ฉันตามล่ามานานแล้ว
หนูน้อยหมวกแดงรู้สึกละอายใจเป็นอย่างมากที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของแม่ และออกนอกทางถนนในป่ากระต่าย เธอจึงไม่สามารถบอกนายพรานได้ว่าเธอเห็นหมาป่าตัวนั้น คือหนูกำลังนำคุกกี้ไปฝากคุณยายที่ไม่ค่อยสบายค่ะ ยายอาศัยอยู่สุดป่าแล้วหนูก็หลงทาง
งั้นให้ฉันพาเธอไปบ้านยายแล้วกัน
พวกเขาเริ่มออกเดินทางไปด้วยกัน
ตั้งใจฟังนะคะ
ในขณะนั้นเจ้าหมาป่าใช้ทางลัดและไปถึงบ้านคุณยายอย่างรวดเร็ว เขาเคาะประตู คุณยายตะโกนออกมาจากด้านใน
ใครกันน่ะ
เอาสำลี
หมาป่าดัดเสียง
เลย กลับบ้านแล้ว
นี่หนูเองคุณยาย หนูน้อยหมวกแดงไง หนูเอาคุกกี้กับสมุนไพรสุขภาพมาฝากค่ะ
ประตูเปิดอยู่แล้ว เข้ามาได้เลยหลานรัก
หมาป่ายิ้มเยาะ แล้ววิ่งพรวดผ่านประตูเข้าไป นายพรานเดินทางกลับไป
เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเลื่อนนะคะ
หนูน้อยหมวกแดงลังเลอยู่สักครู่ เพราะเสียงที่เธอได้ยินนั้นฟังดูต่างจากเสียงของยายเธอไปหน่อย แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่ายายของเธอ
ทำไมคุณยายแขนยาว
ยายขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาถึงที่นี่เพื่อเอาอาหารมาให้ยาย มาใกล้ๆยายหน่อยสิ ยายจะได้กอดหนูไง มา ขยับมาใกล้ๆอีก
ตั้งใจฟังนะคะ
หนูน้อยหมวกแดงทิ้งตะกร้าไว้ที่พื้น แต่ก็ไม่ได้เข้าไปใกล้เตียงนัก เพราะคุณยายดูเปลี่ยนไปเหลือเกิน
ทำไมคุณยายแขนยาวจัง
จะได้กอดหนูได้ง่ายขึ้นไงจ๊ะ
เอ
เดี๋ยววันนี้เราหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะคะ ครูหยุดแชร์ก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณครูสอนวิชาศาสนานะคะ คุณครูก็ให้ดูวิดีโอวิชาศาสนานะคะ โอเคไหมคะ เปิดไมค์ก่อน โอเคไหมเอ่ย ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ออกได้เลยค่ะ